ธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยดิฉันเองเป็นหนึ่งในผู้ที่เสนอร่างพรบจัดสรรที่ดินนี้นะคะก็มีความคิดเห็นที่สอดคล้องกับทางท่านสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่อยากจะได้รับคำมั่นสัญญาจากทางฝ่ายรัฐบาลนะคะ ในการที่จะให้เราได้ทราบถึง ความคืบหน้าว่าขณะนี้ในการที่ทางรัฐบาลได้รับไปศึกษาแล้ว60วันและนำกลับส่งมาที่สภาผู้แทนราษฎร ดิฉันเองอีกในฐานะหนึ่งก็คือเป็นส่วนของวิปรัฐบาลด้วยนะคะเมื่อวานนี้เราได้มีการเชิญกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงพรบฉบับนี้ค่ะเราได้รับการชี้แจงว่าใน หลักการของทั้งสองฉบับเองนั้นมีความเหมือนแล้วก็มีความต่างกันรวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยที่ทางกรมที่ดินนั้นนำเสนอเพิ่มเติมเข้ามาว่าถ้าหากว่ามีการนำเสนอร่างของกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินเองนั้นจะสามารถที่จะเพิ่มเติมนำสองฉบับมา พิจารณาร่วมกันเพื่อที่จะได้ข้อความรวมถึงได้กฎหมายที่มีความสมบูรณ์มากที่สุด และเราเองในฐานะวิปค่ะก็ได้ นำเรียนไปถึงตัวแทนนะคะว่าของรัฐบาลเองค่ะว่าอยากที่จะให้ทาง รัฐมนตรีของกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลในเรื่องนี้อยู่ค่ะได้ให้เข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรค่ะในการที่จะให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของวันเวลา วันที่เท่าไหร่อย่างไรซึ่งเราก็ได้รับการตอบกลับมาจากตัวแทนของรัฐบาลในที่ประชุม วิปรัฐบาลเมื่อวานนี้นะคะว่า ในส่วนของร่างที่จะกำหนดเสร็จนั้นก็จะเป็นภายในเดือนกรกฎาคมนี้หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนในเรื่องของ ส่งไปที่กฤษฎีกาส่งกลับมาที่ครม.แล้วก็จะถึงกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรนั้นก็น่าที่จะไม่เกินระยะเวลาประมาณ2เดือนนะคะหรือ60วันไม่เกินจากนี้ใน มติของวิปที่ พิจารณาแล้วร่วมกันก็เห็นว่าถ้าหากว่าจะทำให้เกิดความสมบูรณ์ของกฎหมายมากที่สุดก็เป็นเวลาที่เราสามารถที่จะรับได้นะคะก็ขอให้เป็นไปตามที่ทางตัวแทนของรัฐบาลที่เข้ามาให้ข้อมูลกับทางวิปรัฐบาลนั้นได้ดำเนินการไปตามนี้ต่อไปค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ